สวัสดีครับ
พี่กู้ภัยใช่ไหมคะ คือว่าหนูเล่นไฟไม่ทันระวังทำไฟไหม้บ้านค่ะ
แล้วตอนนี้หนูอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านล่ะ
หนูอยู่ข้างนอก แต่น้องชายหนูยังอยู่ในบ้านค่ะ
ผู้ใหญ่ล่ะ ผู้ใหญ่แถวนั้นมีใครอยู่ไหม
หนูหาดูแล้วแต่ไม่เห็นใครเลยค่ะ แม่หนูก็ไปตลาดยังไม่กลับมา
น้องใจเย็นๆนะ ถอยออกจากกองไฟนะ แล้วบ้านน้องอยู่ตรงไหนล่ะ
บ้านหนูอยู่ที่
พี่ ผมไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ตามมาทีหลัง
เออรีบไปเลยรีบไปเลย รอสักหน่อยสักหน่อยเตรียมพร้อม
คุณ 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 จอดครับ ขอโทษนะครับ รถคันนี้ผมเป็นคนเรียกก่อนนะ
เรียกก่อนแล้วไงวะเรามาถึงรถก่อนเปิดประตูรถก่อนก็ต้องได้ไปก่อนสิวะ
แต่ผมมีธุระด่วนจะต้องรีบไปช่วยเหลือคนอื่นนะ
มันจะมีอะไรสำคัญกว่างานผมอีกรู้ไหมถ้าผมไปไม่ทันวันนี้มันจะเสียหายมากแค่ไหน บัสอย่าไปสนใจมันคือรถ
คุณคะ งั้นเอางี้ไหมคะ คุณไปนั่งข้างหลังแล้วให้เขาอ่ะมานั่งข้างหน้า เพราะว่าเส้นเนี้ยรถวิ่งไม่เยอะ กว่าเขาจะเรียกรถได้อ่ะคงจะอีกนาน
นี่คุณจะให้ผมไปนั่งข้างหลังอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ไปอ่ะ ผมเมารถ
เอ่อถ้างั้นคุณช่วยขยับมาให้เขานั่งหน่อยได้ไหมคะ
ผมไม่เคยเช่ารถกับคนอื่น เดี๋ยววันนี้ผมเหมารถคุณแล้วกัน เดี๋ยวผมเพิ่มเงินให้คุณรีบออกรถเถอะ
นี่พวกคุณเขาอะเป็นคนโบกรถก่อนนะคุณสองคนอะมาแซงคิวเขาทำไมให้เขานั่งไปด้วยแค่นี้ยังทำไม่ได้อะ
นี่คุณฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ผมบอกว่าผมรีบ เดี๋ยวผมเพิ่มเงินให้ไง
ถ้างั้นอะวันนี้ก็ไม่ต้องมีใครไปแล้วแหละ
เอ้ย เจ๊ทำอะไรวะ
เฮ้ย อะไรของเจ๊เนี่ย
คุณคะเชิญขึ้นรถเลยค่ะคุณจะไปไหนเดี๋ยวฉันไปส่ง
เฮ้ย อีเจ๊กระจอก ก็เป็นแบบนี้ไง มึงถึงได้แต่ขับรถแท็กซี่ บอกจะเพิ่มเงินให้ก็ไม่ไป มึงทำแบบเนี้ยเมื่อไหร่มึงจะรวยวะ
บางทีอ่ะเงินก็ไม่สามารถซื้อทุกสิ่งบนโลกใบนี้ได้นะคะ ก็อย่างเช่นวันนี้ไงฉันเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณมีเงินแล้วไงคะก็ไม่สามารถซื้ออะไรได้
ผมจะร้องเรียนว่าคุณไล่ผู้โดยสารลงจากรถ
ถ้าคุณสองคนไม่มียางอายก็เชิญเลยค่ะ เพราะว่ากล้องในรถของฉันได้บันทึกภาพทุกอย่างไว้แล้ว
โถ่เว้ย
คุณขอบคุณมากเลยนะ ผมอยากให้คุณส่งผมที่ซอยสี่หน่อยอะ
ซอยสี่เหรอคุณซอยสี่รถติดมากเลยนะคะ
ฮัลโหลที่รัก
พี่ น้ำมนต์ปวดท้องไม่ไหวแล้วอะ
แต่หมอนัดคลอดอาทิตย์หน้านะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะคลอดก่อนกำหนดค่ะ พี่อยู่ไหนอะมารับน้ำมนต์ไปโรงพยาบาลที
ผมกำลังไปช่วยเหลือเด็กคนนึงเขาติดอยู่ในบ้านที่มีไฟไหม้อ่ะคงจะไปส่งคุณไม่ทัน
งั้นไม่เป็นไรค่ะ น้ำมนต์ไปเองได้ พี่ไปช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือก่อนเถอะ
งั้นถ้าผมเสร็จแล้วอ่ะผมจะรีบไปหานะ
ค่ะ
คุณ รถติดอย่างเนี้ยผมว่าผมลงตรงนี้ดีกว่า
จริงๆมันก็อีกแค่สองซอยนะคุณคุณลงตรงนี้น่าจะเร็วกว่า
แต่ว่าผมไม่ได้เอาเงินมาด้วยอ่ะ
ได้ไงเนี่ยคุณฉันอุตส่าห์ไม่รับสองคนนั้นแล้วมันรับคุณนะ
ในบัญชีผมก็ไม่มีเงินด้วยอ่ะ ผมว่าผมขอเบอร์คุณไว้แล้วโอนให้คุณทีหลังนะ
ไม่ได้ สมัยเนี้ยแต่งตัวหลอกลวงและเป็นสิบแปดมงกุฎอะมีถมไปฉันจะเชื่อใจคุณได้ยังไง ถ้างั้นนะเอางี้ คุณจดที่อยู่ปัจจุบันของคุณไว้ ถ้าวันนี้คุณไม่โอนมาฉันจะบุกไปถึงที่บ้านคุณเลย
ยินดีด้วยนะครับคุณแม่ น้องสุขภาพแข็งแรงและสมบูรณ์ดีครับ
ขอบคุณมากๆนะคะคุณหมอนนท์
คุณแม่พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีพยาบาลมาส่งน้องให้คุณแม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
ฮัลโหลพี่เวย
น้ำมนต์ เป็นยังไงบ้างอะ
น้ำมนต์คลอดแล้วนะพี่ไม่ต้องเป็นห่วง เออพี่เพื่อนพี่ที่ขับรถแท็กซี่อ่ะเขาเป็นคนพาน้ำมนต์มาส่งเขาดูแลน้ำมนต์ดีมากเลย
ระวังนะคุณ คุณเป็นแฟนของกู้ภัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอดีว่าฉันเป็นเพื่อนของเขาอ่ะ เขาให้ฉันมาส่งคุณไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ระวังนะ
เนี่ยค่ะเขายังซื้อแพมเพิร์สให้ลูกเราด้วยนะ
คุณจดที่อยู่ปัจจุบันของคุณไว้ ถ้าวันนี้คุณไม่โอนมา ฉันจะบุกไปถึงที่บ้านคุณเลย